เมื่อเราเข้าไปในมัสยิดอาจารย์มีคนละหมาดอยู่ให้สลามได้ไหม
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด จริงๆแล้วถ้าเราย้อนเรากลับไปดูในแนวปฏิบัติ
ครับ
เราจะพบว่ามันมีเหตุการณ์ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้ ละหมาดอยู่
อืม
แล้วก็ ซอฮาบะห์เข้าไป
ครับ
แล้วก็ไปให้สลามกับนบี
ครับ
แล้วนบีก็ ตอบรับ ด้วยการ ทำสัญลักษณ์ ใช้มือ
อืมครับ
ตอบสลามด้วยการใช้มือ ในหลักฐานเนี่ย บอกให้รู้ว่าการที่นบี ไม่ปฏิเสธ ในการที่ซอฮาบะห์ ได้มาให้สลามทั้งที่ เห็นว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังละหมาด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
เป็นการอิกรอรเป็นการยอมรับ
อืม
ในการปฏิบัติ
ครับ
เมื่อเป็นการยอมรับในการปฏิบัติก็ถือว่าสามารถปฏิบัติได้
อืม
สามารถปฏิบัติได้ แต่ ปราชญ์ก็ มีสิ่งที่อธิบายเพิ่มเติม
ครับ
จาก สิ่งที่เป็นตัวบทหะดีษซึ่งก็น่าสนใจ
ครับ
เอาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของนบีก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เราจะได้เข้าใจว่าเวลาพิจารณาหลักการเนี่ยเรากลับไปดูตัวบทเป็นประการแรกก่อนแน่นอนหลักฐานในศาสนาเนี่ยเขาเอาเดลีนเอานัส
อืม
เป็นหลัก เอาเดลีนเอานัสเป็นหลัก
ครับ
แต่หลังจากนั้น มาทำความเข้าใจ ในเดลีนในนัส
อืม
ว่าในความเข้าใจดังกล่าวนั้น ในสิ่งที่เป็นตัวบทหลักฐานนั้นสิ่งที่เป็นความเข้าใจที่ได้รับจากตัวบทนั้นคืออะไร
อืมท่านนัสชัดอันนี้ไม่ต้องถกเถียงอะไรกันเลยใช่ไหมอาจารย์
คำว่าชัดในที่นี้คือสถานะชัด
อืม
แล้วก็ความหมายชัด
ครับ
ชัดในที่นี้คือแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าจบ
อืม จบเลย
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันมีความหมายที่แปล หรือเข้าใจไปมากกว่าหนึ่งแนวทางหรือหนึ่งนัยยะเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในลำดับที่สองก็ต้องไปดู
ก็ไปดูแนวปฏิบัติของซอฮาบะห์ต่อมาอืม
ความเข้าใจต่อว่าซอฮาบะห์มีความเข้าใจต่อหะดีษบทนี้ยังไง
ครับ
ทีนี้เอาหลักฐานก่อนบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมจากญาบิร
ครับ
ที่บอกว่าบะอาซานีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีฮาญะตินนบีส่ง ท่านญาบิรไปในภารกิจหนึ่ง
อืม
นะครับฟะอัดรักตุฮุวะฮุวะยุศ็อลลีฟะซัลลัมตุอะลัยฮิ ดังนั้นนะครับ ท่านก็บอกว่าฉันได้มาทันนบีในขณะที่ กำลังละหมาด ฟะซัลลัมตุอะลัยเห็นนบีกำลังละหมาดก็ ให้สลาม
ครับ
นะ ฟะอาชาระอิลัยนบีก็ทำอิชาระห์
ยกมือ
ฟะลัมมาฟะรกะดะอานี เมื่อเสร็จแปลว่าเมื่อเสร็จสิ้นจากการละหมาด
ครับ
นบีก็เรียกฉันมา ฟะกาละอินนะกะซัลลัมตะอะลัยยะอานิฟันวะอานะอุศอลลี บอกว่าแท้จริงท่านเนี่ยให้สลามกับฉันเนี่ย ซึ่ง ฉันเนี่ย กำลังอยู่ในละหมาดอยู่
อืม
คือต้องการจะบอกว่าไอ้การที่นบีอิชาเราะห์หรือทำ สัญลักษณ์ตอบรับสลามด้วยมือเนี่ย
ครับ
ต้องการจะบอกว่าไอ้ที่ทำอย่างเนี้ยเพราะว่า ฉันละหมาดอยู่นะ
อืม
อินนะกะซัลลัมตะอะลัยยะอานิฟันวะอานะอุศอลลี ฉันกำลังละหมาดอยู่
อืม
จากอิบนุอุมัร ได้บอกว่ากุนตูลีบิลาลินฉันได้กล่าวกับบิลาล
ครับ
ไกฟะกานันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะรุดดุอะลัยฮิมอัสสลามฮีนะกานูยุซัลลิมูนะอะลัย
อืม
วะฮุวะฟิศศอลาห์ อิบนุอุมัรบอกว่าฉันได้ถามบิลาลว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบรับสลาม
ศ็อลลัลลอฮุ
กับบรรดาซอฮาบะห์อย่างไรที่เขาเหล่านั้น มาให้สลามกับนบีในขณะที่นบีละหมาดอยู่
อืม
วะฟิศศอลาห์ กาละกานะยูชีรุบิยะดีฮีนบีทำอิชาเราะห์ทำเครื่องหมาย ทำ
ยกมือ
บอกให้รู้ว่ารับสลามด้วยกับมือท่าน บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซี
อืม
แล้วบอกว่าฮะดีซุนฮะซานุนซะฮีฮุนเป็นฮะดีษฮะซันซะฮีห์ ในอีกบันทึกหนึ่งอบูดาวุดนะซาอิติรมิซีบอกมารัตตุบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮุวะยุศ็อลลี ฟะซัลลัมตุอะลัยฮิฟะรัดดะอิชาเราะตัน
ครับ
ซุฮัยบบอกว่าฉันได้ ผ่านมา ที่รอซูลุลลอฮ์ซึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์กำลังละหมาดอยู่ ฟะซัลลัมตุอะลัยฮิ ฉันก็ให้สลาม
อืม
ฟะรัดดะอิชาเราะตันนบีก็ตอบรับด้วยการใช้อิชาเราะห์ที่บอก
ครับ
ในบรรดาหะดีษเหล่านี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่า เมื่อเราเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นที่มัสยิดหรือที่บ้าน และเราเห็นคนกำลังละหมาดอยู่ แปลว่าการให้สลาม ต่อคนที่กำลังละหมาดอยู่นั้น ถือว่า เป็นสิ่งที่อนุมัติให้ทำได้
ก็ทำได้
เป็นสิ่งที่อนุมัติให้ทำได้
อืม
นี่คือประการที่หนึ่งก่อน
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะบรรดาซอฮาบะห์ ในรายงานที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนบีกำลังละหมาดแล้วซอฮาบะห์เข้าไป แล้วก็เห็นนบีกำลังละหมาดแต่กล่าวสลาม
อืม
แต่พอนบีตอบรับด้วยการทำอิชาเราะห์
ครับ
แต่เมื่อนบีละหมาดเสร็จนบีไม่เคยตำหนิใครเลยที่ให้สลามกับนบีในขณะดังกล่าว
อืมนบีกลับบอกว่าที่ยกมือเนี่ยเพราะว่าฉันกำลังละหมาดอยู่
ถูกต้อง
ปกติให้สลามต้องรับไง วะอะลัยกุมุสสลาม
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะแต่นี่ละหมาดอยู่
คือโดยปกติเวลารับสลามมันต้องบิลลัฟส์
อืม
บิลลัฟส์แปลว่าด้วยคำพูด
ครับ
ไม่ใช่ด้วยอิชาเราะห์
อืม
ด้วยกับสัญลักษณ์ด้วยกับการแสดง มือเพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นการรับสลาม
ครับ
อันนี้คือหลักเดิมก่อน
อืม
อันนี้คือหลักเดิม แต่ว่ามันมีมุมที่น่าสนใจตรงที่ว่า ในเหตุการณ์อย่างเนี้ย มันมีกรณีที่ ถ้าหากว่า คนที่ละหมาดเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้
อืม
หรือเราคิดว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่า เขาจะต้องตอบรับสลามอย่างไร แล้วไปตอบด้วยคำพูด นั่นแปลว่าเป็นเหตุที่จะทำให้ละหมาดเสีย
อืม
เพราะสมมุติกำลังละหมาดอยู่คุณเอมกำลังละหมาดอยู่ ผมละหมาดอยู่แล้วผมไม่รู้ฮุกกลมนี้
ครับ
นายอิมเข้ามาที่บ้านก็สลามอะลัยกุม ผมก็ว่าอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลละต่อ ไอการตอบรับสลามในขณะที่ตัวเอง ได้เข้าสู่การละหมาดแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นเหตุที่ทำให้ละหมาดเสีย
ครับ
เป็นเหตุที่ละหมาดเสีย เพราะมันมีหะดีษของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกว่าอย่างไรครับ อินนะฮาซิฮิศศอลาห์
อืม
ลายัศลุฮุ ฟีฮาชัยอุนมินกะลามินนาส อินนะมาฮุวะตัสบีฮุวะตักบีรุวะกิรออะตุลกุรอาน บอกแท้จริงการละหมาดเนี่ย ลายัศลุฮุฟีฮาชัยอุนมินกะลามินนาส การละหมาดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ จะใช้คำพูดมนุษย์ นะคำพูดมนุษย์ คือคำพูดที่ออกมาจากมนุษย์โดยที่ไม่ได้อยู่ในบริบทของ การตัสบีฮ์ของการตักบีรของการอ่านกุรอาน
อืมอืมครับ
เป็นผู้ที่ออกมาเนี่ย ลายัสลอฮ์แปลว่า ใช้ไม่ได้
อืมละหมาดเสีย
ไม่เหมาะควรที่จะมีคำพูดมนุษย์อยู่ในนั้น
อืม
อินนะมาฮุวะตัสบีฮ์เพราะมันคือการตัสบีฮ์
ครับ
วะตักบีรคือการกล่าวตักบีรวะกิรออะตุลกุรอานคือการกล่าวกุรอาน
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย การตอบรับด้วยลัฟส์ด้วยคำพูด ไม่อยู่ในเงื่อนไขเหล่านี้
อืม
เมื่อไม่อยู่ปุ๊บมันก็จะทำให้อะไร
ละหมาดเสีย
ละหมาดเสีย ทีนี้เมื่อมันมีสองมุมเกิดขึ้นเนี่ย รู้ไหมปราชญ์เขามองว่ายังไงอันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
เขาบอกหากว่า เราเกรงว่าจะทำให้เกิดการสับสน หรือทำให้ผู้ละหมาดนั้น ไปกระทำในสิ่งที่ อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เสียละหมาด การที่ อะไร การที่ไม่ให้สลามเนี่ยเป็นสิ่งที่สมควร
อืม
เพราะบางทีเราไม่รู้
ครับ
ว่าคนละหมาดเนี่ย เขามีความรู้เรื่องนี้ไหมและเขาจะตอบรับสลามอย่างไรเพราะอย่าลืมว่าหลักเดิมมันคือการตอบรับสลามเป็นวาญิบ
อืม ใช่
ปัญหาว่าในขณะละหมาดเนี่ย ตะกี้เราคุยกันเรื่องการให้ใช่ไหม
ใช่
การให้เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วมีตัวบทชัดเจนเลย
ครับ
ว่าให้นบีก็ไม่ได้ปฏินบีไม่ได้ปฏิเสธซอฮาบะห์
อืม
ซอฮาบะห์ให้นบีก็ แล้ว คนแรกหะดีษบทแรกตะกี้บอกว่านบีบอกว่าไอ้ที่ฉันทำอย่างนี้เพราะฉันก็ละหมาดอยู่นะ
ใช่
แล้ว คนทั้งหลายที่ให้ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะบ่งบอกว่านบีจะตำหนิเลยทั้งนั้นที่นบีกำลังละหมาดอยู่
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าการกระทำดังกล่าว มันจะทำให้อะไร มันจะทำให้เกิดความตัชวีชเกิดความ กระทำที่มันอาจจะนำไปสู่ การกระทำที่เสียละหมาดได้เกิดแล้วฉันจะทำยังไงดี
อืม
ฉันต้องรับสลาม และจะตอบหรือตอบในขณะนั้น แกบอกว่าการให้สลามต่อคนละหมาดเนี่ยแน่นอนที่สุดเป็นสิ่งที่อนุมัติอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขานั้นไปกระทำในสิ่งที่ทำให้เสียละหมาดเนี่ยกรณีเนี่ยการไม่ให้สลามเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สมควร
อืม
เข้าใจนะฮะ
ครับ
เพราะมันมีหะดีษของนบีที่พูดในมุมของการรับ
อืม
ผมก็เลยอยากจะอธิบายว่าสมมุติว่าท่านเนี่ย เข้าไปในมัสยิดหรือไปในที่ รู้ว่านายอิมเป็นคนมีความรู้
ครับ
ละหมาดรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดอยู่ในขณะละหมาดแล้วจะต้องรับสลามเนี่ยต้องทำยังไง อันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุม
อืม
ไม่ ถือว่าสมควรจะกระทำ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า ไปรู้แล้วไอ้คนคนนี้เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ไปให้สลามเลย
ไปให้สลามเดี๋ยวก็จะว่าอะไรกุมุสสลามมาเนี่ย ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เสียละหมาด
มันจะเกิดฮุกกลมทันที
อันในกรณีอย่างนี้เนี่ยท่านบอกว่าก็ไม่ต้องให้สลามก็จะเป็นการดี
อืม
นะครับทีนี้ มาคุยในอีกมิติตะกี้เราคุยตะกี้แล้วนะฮะ
ครับ
ผมมานั่งศึกษาดูมาดูโอ ปราชญ์นี่เขาละเอียดเนาะ คือเขาไม่ได้เอาหะดีษแค่บทเดียว แล้วมาตอบ แค่นั้นแต่เขาดูในบริบทของเรื่องนั้นมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องแล้วเขาก็เอามาเป็นการพิจารณาถึงความเหมาะสมและสิ่งที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ
อืม อืม
ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเข้าใจว่าบางทีการที่เราด่วนรีบสรุปในสิ่งที่ ปราชญ์ได้วินิจฉัยไว้ในสิ่งที่เรารู้หะดีษบทนี้ และเราก็รู้สึกว่ามันค้านกับตัวบทที่เรากำลังเข้าใจกำลังรู้อยู่โดยที่ไม่ได้ดูในบริบทอื่น
อืม
ตามที่เป็นความรู้ของปวงปราชญ์อันนี้น่ากลัว
ครับ อันนี้น่ากลัวกว่า
มันจะทำให้เรามองในมุมที่แคบกว่าเขา แน่นอนที่สุด ถ้าเรามองปราชญ์ที่อยู่ในนะครับ ในแนวทางของซะละฟุสซอและห์เนี่ยปราชญ์ที่อยู่บนทางนำเนี่ยคนเหล่านี้ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครเจตนาทิ้งหลักการของอัลลอฮ์อย่างแน่นอน ไม่มีใครเจตนาจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเหนือหลักการ
อืม
แน่นอน ฉะนั้นการรีบด่วนสรุปว่าการที่เขาตัดสินหรือชี้ ไปในสิ่งที่มันค้านกับซอเฮรกับตัวบทตรงๆว่าเป็นการเอาทัศนะไม่เอาตัวบทเนี่ยรีบร้อนเกินไป
ดูแคลนมากไป
รีบร้อนเกินไปผมบอกเลย
อืม
เพราะว่าในบริบทเนี่ยมันน่าสนใจ
ครับ
เพราะว่าสมมุติว่าเราเป็นเหตุที่ทำให้คนหนึ่งเสียละหมาดเนี่ย
อืม
ปัญหาเกิดเลยนะ แต่ถ้าเรารู้ในบริบทที่รู้ไม่เป็นไรกรณีอย่างนี้ ทีนี้ถามผมก็เลย อธิบายต่อว่าสมมุติเรากำลังละหมาดอยู่
ครับ
เพื่อท่านจะได้มีความรู้แล้วสามารถจะได้เข้าใจในเรื่องนี้
อืม
ส่วนคนที่รู้แล้วก็เป็นการย้ำเตือนแล้วกัน
ครับ
กรณีที่เราละหมาดคุณเอม แล้วมีคนเข้ามา เสร็จแล้วก็มาให้สลาม กรณีอย่างนี้การรับสลามบิลลับส์ด้วยคำพูด
อืม
ถือว่าทำให้เสียละหมาด ฉะนั้นสิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ก็คือการทำอิชาเราะห์
อืม
การทำสัญลักษณ์มือเครื่องหมายทางมือเป็นการบอกให้รู้ว่าเรารับสลาม ถ้าหากว่าคนคนนั้นแขกคนนั้น ยังอยู่ณที่นั้นจนเราละหมาดเสร็จถึงแม้ว่าเราจะให้อิชาเราะห์ไปแล้วนะ
อืม
อยู่จนละหมาดเสร็จเมื่อให้สลามแล้วเรียบร้อยให้ท่านกล่าวบิลลัฟวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลาม
เข้าใจนะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเขามาให้สลามเรา
ครับ
และเห็นว่าเรากำลังละหมาด แล้วเขาก็จากไป
อืม
การตอบรับสลามเพียงการทำอิชาเราะห์การทำสัญลักษณ์มือว่าเป็นการตอบรับสลามนั้นถือว่าพอเพียงแล้ว
อืม
อันนี้คือแนวปฏิบัติ
ครับ
แต่ในขณะที่ท่านละหมาดเนี่ยท่านจะต้องไม่ตอบรับสลามบิลลัฟส์ ไม่ตอบรับสลามบิลลัฟส์ ตรงนี้คือสิ่งที่อะไรฮะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วผมก็มาดู เวลาเขาอธิบายเขาบอกแม้กระทั่งจุมฮุรอุลามะเนี่ย เขาบอกว่า ذهب جمهور العلماء إلى جواز السلام على المصلي إذا لم يؤدي إلى تشويش أو تعريض นะครับصلاة جاهل للبطلان
อืม
เขาบอกว่าจุมฮุรอุลามะเนี่ยบอกว่า อนุญาตให้ทำการให้สลามกับผู้ที่ละหมาด หากมันไม่นำไปสู่ ความเข้าใจผิด ที่คนที่ไม่รู้เนี่ยจะเสียละหมาดด้วยกับการตอบรับสลามไปนะ
อืม
เขาบอกอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ย คนเราจะเข้าใจว่าการตอบรับสลามเป็นวาญิบ จริงไหม
อืม
ฉะนั้นด้วยเป็นเช่นนี้เนี่ยถ้าเรารู้ดีว่าคนนี้เขารู้เรื่องหลักการนี้ ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าคิดว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุหรือเปล่าเนี่ย ท่านก็ให้ทางออกไว้ว่าก็ไม่ต้องให้ที่ดี
อืม
ก็ดีกว่าเพราะการให้มันเป็นสุนัต
ครับ
หลักการมันอะ
อืม
คือการให้เนี่ยมันเป็นสิ่งส่งเสริม
ครับ
แต่การรับเนี่ยมันเป็นวาญิบ จริงไหมฮะแต่ถ้าเราจะไม่ให้เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเราจะกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดเพราะว่าฮุกกลมวาญิบมันอยู่ที่ผู้รับ
อืม อืม
สถานะมันหนักกว่า
ใช่
เข้าใจไหมด้วยเหตุนี้จึงดูองค์ประกอบของมันว่าควรหรือไม่ ให้แล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีกว่า กับให้แล้วมันนำไปสู่สิ่งที่เสีย ถ้าสิ่งส่งเสริมเนี่ยเขาจะพิจารณาสิ่งที่ดีกว่าไว้แล้วถ้ามันทำให้เสียหายเขาจะยุติ
อืม
แต่ถ้าเป็นสิ่งที่วาญิบแน่นอนที่สุดมันอยู่ในสถานะที่จำเป็นต้องทำยกเว้นในกรณีที่มีเหตุ
ครับ
อันนี้คือหลักของมันก่อนแต่นี่เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเวลาเรามาดูคำตอบของปราชญ์ว่าโอ้ มันทำให้เราเข้าใจได้เลยว่ามิติในการมองและการชี้แจงประเด็นเนี่ยมันเขารอบคอบมาก
อืม
เขาก็เลยให้คำตอบในลักษณะอย่างนี้แน่นอนเวลาไปดูในคำตอบของเชคบินบาสเนี่ยเชคบินบาสก็เปิดประเด็นมาชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเปิดประเด็นมาในคำตอบที่บอกว่าฟะอินนัสซุนนะตะ อัสสลามุอะลัลมุศ็อลลี แท้จริงสุนนะห์คือการให้สลาม
ครับ
วะซุนนะละฮูอัยยะรุดดะบิลอิชาเราะห์และสุนนะห์อีกเช่นเดียวกันก็คือการตอบรับด้วยอิชาเราะห์
อืม
แปลว่าทั้งสองทางนี้เพราะว่ามีหะดีษที่นบีได้บอกเอาไว้ นะครับในกรณีที่ได้กล่าวข้างต้นไปตะกี้
ครับ
นะที่มีหลายหะดีษที่นบีได้บอกเอาไว้ แต่ว่าเวลามาดูคำตอบของ เชคซอเลห์อุซัยมีนเนี่ยเราก็จะ ได้เห็นในคำตอบอีกมุมหนึ่งที่ ท่านได้พูดเอาไว้น่าสนใจซึ่งบอกว่าถ้ากรณีที่เรากลัวว่ามันจะทำให้เกิดความสับสนและอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการกระทำในสิ่งที่ทำให้ละหมาดเสียเนี่ย ก็ การที่ยังไม่ให้เนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ถือว่าเกิดโทษอะไรแล้วก็ เป็นสิ่งที่ น่าจะกระทำเพราะว่ามันจะเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ละหมาดนั้นละหมาดเสียเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตอบคำถามต้องตอบรับสลามยังไง
ครับ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ได้ อยากจะบอกกับท่านเชคอุซัยมีนก็ตอบว่าอัสสลามุอะลัลมุศ็อลลีญาอิซ การสลามให้กับคนละหมาดนั้นถือเป็นที่อนุมัติเห็นไหม ลิอันนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมยุนกิรอัลลซีนยุซัลลิมูนอะลัยเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้น ไม่ได้ปฏิเสธ นะครับไม่ได้ปฏิเสธสำหรับผู้ที่ให้สลามกับท่านอิลลาอิซาคอฟา อัลมุสลิมอัยยุชวิชอัลมุศ็อลลีฟะลายุซัลลิมนี่ไง
อืม
กรณีที่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ เกิดปัญหาอะไรง่ายๆเขาจะไม่เข้าใจ
ครับ
แล้วก็จะทำให้สับสนต่อผู้ที่กำลังละหมาด ก็อย่าเอาข้อฟาอายตะกัลลัมบิรัตหรือกลัวว่าตะกี้กลัวว่ามันจะเกิด อะไรความรู้สึกที่ไม่ดีเอางั้นนะหรือ กลัวว่าเดี๋ยวเขา จะตอบรับด้วยคำพูด
อืม
ท่านบอกว่าอัลอามาอักซรุฮุมลายะพัมเพราะว่าคนส่วนใหญ่บางทีก็ไม่รู้เรื่องนี้ไง นะ เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่ารุบมาอิดาซัลลัมตะอะลัยฮิกอละวะอะลัยกะสลามเป็นไปได้ท่านให้สลามเขาก็จะตอบรับสลามฟะบะตอลศอลาตุ
อืม
ก็ทำให้การละหมาดเสีย
อืม
นะครับแต่นี้ในกรณีที่คนไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ครับ
กรณีที่ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ มันจะเป็นเหตุไงแต่นี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่า
เลี่ยงดีกว่า
ในกรณีที่เราคิดว่า เดี๋ยวจะเกิดปัญหา
อืม
หรืออาจจะอยู่ในอะไร เวลาบอกไปแล้วเนี่ยก็จะทำไม่ถูกว่าควรจะทำยังไง ก็ละไว้ดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าเรารู้แน่นอนว่าคนที่มีความรู้ตอบไปแล้วรับ ให้สลามไปแล้วเขาสามารถจะตอบรับได้ด้วยวิถีทางที่ถูกต้องด้วยอิชาเราะห์ตามหะดีษของนบีอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งส่งเสริมท่านตอบว่ายาอิสเป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำดังกล่าวได้
อันนี้คนดีๆกันนะอาจารย์สมมติว่าคนที่แบบว่าโกรธกันอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็อยาก เฮ้ยอยากคืนดีด้วยนะไปเจอคนว่าผม เคืองอาจารย์อยู่ไม่คุยแล้วคนเนี้ย ไปสลามเลยสลามอะลัยกุม ไม่รับ
อันนี้คนไม่รับมีความผิด
เราก็บอกรับในใจได้ไหม
บิลลับส์
บิลลับต้อง
เพราะเขาให้เขาไม่ได้ให้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ในใจอ่ะ
กล่าวเพราะเขาให้มา คือที่ย้ำเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์มีบอกแล้วว่ามันต้องออกเสียง เพราะว่าเขากล่าวออกเสียงมาเนี่ย
ใช่ อ่าฮะ
สำหรับคนที่ ถูกว่ากล่าวก็วาญิบต้องรับ
ใช่
เวลารับก็ต้องออกเสียง
ถูกต้อง เพราะไอ้การรับในใจเนี่ยคนที่ตอบไอ้คนที่ให้สลามเนี่ยเขาจะรู้ไหม
ไม่รู้
เขาไม่รู้หรอกว่าคุณรับหรือเขาหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่ามันคือการยื่นไมตรีจิต
ครับ
มันคือการหยิบยื่นไมตรีจิตให้แก่กันและกัน
อืม
สลามเป็นดุอานะ เป็นดุอา เราขอดุอาให้กับเขาแต่เขาไม่ได้ขอดุอาให้กับเราตอบรับมาเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมมันก็เป็นการบอกให้รู้ว่าไม่มีไมตรีจิตต่อกัน
อืม
นั้น ในหลักการของศาสนาเนี่ยเมื่อได้ยินการให้สลาม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนหมู่มากคนหนึ่งในนั้นรับก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่า หรือแม้กระทั่งมากันในคนกลุ่มใหญ่คนหนึ่งให้ก็ถือว่าทดแทนได้แล้ว
อืม
นะครับแต่มันก็จะทำให้เรารู้ว่าการให้สลามนั้นมันถือว่าเป็นสิ่งส่งเสริมอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันการตอบรับสลามก็ฮุกกลมก็ถือว่าเป็นความจำเป็นเป็นวาญิบที่เราจะต้องกระทำ
ครับ
นะครับ
อ่ะ